ดวงแรนดอมนะคะ การที่คุณและเค้ามาเจอกันมันคือเรื่องบังเอิญหรือไม่ใช่ หรือเป็นเพราะอะไร คือโอกาสเรื่องราวดีๆ มันคือจังหวะของชีวิตนาทีทอง ตอนที่คุณและเค้ามาเจอกันอะ ตัวเขาอาจจะกำลังเยียวยาตัวเองอยู่ก็ได้ แล้วก็ทำให้จังหวะชีวิตนั้นน่ะ ได้เข้ามาเจอกันมีในเรื่องราวของธุรกิจการทำงาน หรือเกี่ยวข้องกับการสานต่อในรูปแบบของ connection อะไรแบบเนี้ย มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นก็คือมาเสริมมากกว่าจากสิ่งนี้ใช่ไหม ก็เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นอีกหลายเท่าตัว เพราะชีวิตของคนคนนี้เหมือนกับอยากที่จะไปให้พ้นจากในเรื่องราวความ toxic ชีวิตติดกักอยู่นาน ติดไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ เพราะก่อนหน้านั้นมันคือบ่วงบ่วงโซ่ของความทุกข์ เขามาพบมาเจอคุณก็ได้พูดคุยกันในรูปแบบเพื่อนกัลยาณมิตร หรือคนคุยแบบเนี้ย ตอนนั้นคุณก็เหมือนกัน คุณก็โดนแทงข้างหลังมาเปล่า เหมือนกับจังหวะที่ทั้งคู่มาเจอกันอะ เป็นจังหวะของชีวิตที่ต่างคนต่างมีบาดแผล เออ แต่เขารู้สึกว่าช่วงที่เขาเจอกับคุณอะ ในตอนแรกๆเลยอะ ตอนนั้นน่ะ เข้าใจว่าความรู้สึกอารมณ์ของเขาอะ มันเริ่มหลุดพ้นจากในเรื่องราวของความทุกข์มาสักระดับหนึ่งแล้วอะ เพราะเขาใส่เสื้อสีขาวใช่ไหม และข้างหลังก็คือดอกไม้ ก็คือเขายังต้องการความสดชื่นในชีวิต ยังต้องการสิ่งที่ดีๆ ยังต้องการเพื่อน ยังต้องการมิตร แล้วก็การได้รับการเยียวยา จะทางตรงหรือทางอ้อมก็ได้ พยายามจะไม่อยู่คนเดียว เพราะมันจะคิดเยอะคิดมาก การที่คุณและเขามาเจอกันเนี่ย มันมีความแตกต่างกันเยอะ ด้วยมุมมองทัศนคติหรือนิสัยใจคอ เชื้อชาติ ต่างที่ต่างถิ่นก็ได้ มันคือเรื่องที่คุณอะกำลังปลดปล่อยพลังงานลบอยู่ ตอนนั้นตัวคุณอะอาจจะกำลังดิวกับคนของคุณ ซึ่งมันส่งผลเสียกับชีวิตมากๆ ก็เลยทำให้ว่าเอาเวลานั้นอะมาโฟกัสในเรื่องการทำมาหากิน การหาเงินให้มากขึ้น แล้วก็มากขึ้น ในกระจาดเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้มีเรื่องหัวใจเข้ามาเลยสักชิ้นหนึ่ง มีแต่เงินแล้วก็เงิน อื และคุณก็คาดหวังว่า ในอนาคตอ่ะคุณอยากที่จะเจอคนที่ใช่ในรูปแบบที่มาเป็นครอบครัว อยู่กันดีๆแบบเนี้ยเรียบๆง่ายๆไม่ต้องมีปัญหาเยอะแยะ แต่สิ่งที่เจอเมื่อในอดีตก็คือการใส่หน้ากาก คนที่ใส่หน้ากากพูดจา กับก่ออืม แล้วคุณก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นอิสระไปหรือการจบไปเรียบร้อยแล้ว คุณได้รับอิสรภาพแบบ ไม่ต้องกังวลใจอะไรใดๆเลยอะ เท่ากับล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำ พลังงานดีๆก็กลับเข้ามาในชีวิตอีกมากมาย คุณได้แต่คิดอยู่ในใจว่าเออหลังจากเนี้ยคุณจะตั้งใจทำงานทำมาหากินของคุณหรือบางคนก็ตั้งใจเรียนหนังสือต่อไป เพื่ออนาคตของตัวเองนะไงไม่ได้คิดเรื่องอื่นแล้ว แต่ก็มี เขาเนี่ยแหละ ที่แอบมองคุณว่า เออ คุณก็ดูน่ารักดีนะแอบสังเกตคุณเป็นคนยังไงกันแน่ เป็นคนที่เข้ามา เพื่อเป็นมิตร เข้ามาเพื่อ พูดคุยแล้วก็สร้างสรรค์ในเรื่องราวดีๆ ด้วยกันใช่ไหมหรือ ตัวคุณเองก็ ยังเป็นคนที่ดูยากอยู่หรือเปล่าคือเขายังดูคุณไม่ออก แต่ เข้าใจว่าคุณน่ะ ก็น่าที่จะส่งผลให้กับเขาอะ ได้รู้สึก เอออยากพูดคุยมากขึ้นอยากทำความรู้จักมากขึ้น แล้วหลังจากนั้น <laughs> ตัวคุณน่ะที่แต่ก่อนเนี้ยเคยเป็นแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวใช่ป่ะอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นอาจจะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเพราะว่าไปติดกากกันในเรื่องเดิมๆเนี่ยก็ เนี่ยตามในหุ่นเนี่ย ก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าที่ควรเพราะไม่มีเวลา ไปดูแลตัวเองดูแลแต่ คนที่ไม่ใช่ ก็หันกลับมา <laughs> มาดูเฮ้ยฉันควรจะต้องเซฟตัวเองแล้วป่ะเนี่ย <laughs> เนี่ย แล้วหลังจากนั้นน่ะ คุณก็เออลองปิดหูปิดตาดูแบบเออลองพูดลองคุยดู ในเรื่องราวของการงานในเรื่องราวของการเงิน และก็แหวนอันเนี้ยก็คือมันเป็นแหวนเดี่ยวก็คือ ตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องความสัมพันธ์คุยแต่เรื่องงาน อันนี้ก็เหมือนกันเวลาคุยกับคุณน่ะเขาก็รู้สึกว่า คุณน่ะน่าจะเคยเจอบาดแผลมาเหมือนกับเขาอะเมื่อกี้คุณคุณก็โดนใช่ป่ะคุณก็โดนอันเนี้ยเนี่ยก็โดนแทงมาข้างหลัง อันนี้ก็โดนมาเหมือนกันเท่ากับว่า เนี่ยยับเยินกับยับเยินมาเจอกัน เขาแอบคิดไง เฮ้ย คุณก็น่าที่จะเคยผ่านสมรภูมิอะไรมานะ เออ แล้วตอนนี้ชีวิตทั้งคู่ก็ล่องลอย ลอยไปก็ลอยมา แต่ลอยแบบอิสระนะ ไม่ได้มีความทุกข์ เพราะมันเป็นเรือกระดาษ เรือกระดาษที่เบาอ่ะ มันไม่ได้แบกอะไรที่เป็นขยะหรือเป็นภาระ ก็ค่อยๆพูดคุยกัน เรียนรู้กัน สะสมแต้มกันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เป็นความรู้สึกที่ดี แล้วคุณก็มีความสุขกับตัวของคุณเองกับเพื่อนกับญาติพี่น้อง แล้วก็คิดว่าตอนเนี้ยไม่ได้คิดอะไรแล้วนะ ถ้าจะมีความรักอะนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ รูปแบบไหนรับได้ ขอให้เข้ามาแล้วเป็นคนดีอะ รักจริง ในความหมายก็คือได้ทุกเพศ ไม่ได้ติด สมัยนี้เปิดกว้างแล้ว คุณคิดแบบนั้น เพราะที่ผ่านมาคุณทำตามที่มันควรจะเป็น อายุก็เข้ากันได้ ไม่ได้แตกต่างกันมาก นิสัยใจคอก็ไปกันได้ แต่รู้ไม่หมด คบมา แต่ตัวตนของเขาไม่ได้เปิดให้คุณได้รู้ มีเจ็ดดาบ ก็คือปิดซ่อน ความไม่ใสสะอาด ทำให้คุณจับได้ คุณก็โดนแทงข้างหลัง แล้วทีเนี้ยคุณก็มองว่า ทีเนี้ยใครลองมาแทงข้างหลังฉันบ้างสิ ฉันจะกระซวกข้างหน้าให้บ้างแล้วแหละ จะไม่ยอมแล้วไง มันผิดกฎ มันผิดกติกา คนแบบนี้จะไม่นำพาเข้ามาในชีวิต เออ จะไม่สนใจด้วย เพราะว่ามันกว่าจะผ่านช่วงนั้นมาได้อะ มันกินระยะเวลามาก และที่สำคัญก็คือคุณน่ะมีความทุกข์อยู่ในใจอ่ะมันเนิ่นนาน ตอนเนี้ยคุณอยากที่จะไปต่อในชีวิตข้างหน้าแบบไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ ทำมาหากินที่มันไกลบ้านไกลถิ่นเดิมก็ได้ หรือมองไปถึงอนาคตอันกว้างไกลอ่ะ เพราะที่ผ่านมาคุณเหมือนกับกอด กอดหุ่นยนต์อ่ะ หรือได้รับความรักแบบแค่เงา เขาอยู่แค่ตัวใช่ปะ แต่ใจอ่ะไม่ได้ ใจเขาไปไหนก็ไม่รู้ นั่นน่ะก็คือความไม่น่าเชื่อใจ และก็เรื่องผลประโยชน์ เท่ากับว่าเมื่อในอดีตคุณเจอคนรักที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ แล้วก็เอาเรื่องความรักอ่ะเป็นตัวต่อรองในความสัมพันธ์ ให้เข้าใจว่ามันคือความรักแต่จริงๆมันแฝงไว้ด้วยตัวเงิน ตอนนี้ชีวิตของคุณปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองของชีวิต Free yourself อยากสนุก อยากทำงาน อยากลันลาอะไรก็ไป ไม่ได้ซีเรียส ส่วนตัวเขาล่ะ เขาคนเนี้ย เขาคนเนี้ยก็รับมีดไปแล้ว จะไปแทงใครเนี่ย ก็รับอาวุธความเชี่ยวชาญของเขามากกว่า ส่วนคุณก็แต่งเนื้อแต่งตัวนะ ต่างคนต่างเตรียมความพร้อมไว้เพื่ออะไร เขาดูหน่อย นั่นไง การที่คุณและเขาเจอกันเนี่ย ที่เมื่อกี้เราพูดกันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นในเรื่องราวของบุญกุศล เรื่องบุญเรื่องกุศลเข้ามา เลยทำให้ได้พบได้เจอกัน เขาอาจจะมา support คุณในเรื่องราวของการงานนะ ทำให้คุณได้ถึงเป้าหมาย เป็นคนที่ดีแหละ เป็นคนที่คิดดีแล้วก็คิดบวก เพราะเขาโดนกระทำมาเยอะ เขาโดนหนักกว่าคุณอีก แต่เขาก็พยายามใช้สมาธิอะในการเยียวยาตัวเอง ข่มใจตัวเอง ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่อย่างนั้นน่ะ ชีวิตของเขาอะร่วงเลยนะ ร่วงล้มไม่เป็นท่า และนี่ก็คือภาพความหวัง แล้วก็ความฝันของเขาครั้งใหม่ ซึ่งมันน่าจะมีคุณอยู่ในนั้น ใช่ คุณและเขาอะ การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือเรื่องของพรหมลิขิต มันเป็นเรื่องของบุญกุศล แล้วต่อไปจะเป็นยังไงอะ ความสัมพันธ์เนี้ย เขา เขาจะจบกับในเรื่องราวในอดีตต่างๆ เขาจะไม่นึก เขาจะไม่คิด แล้วเขาก็จะเริ่มต้นกับชีวิตของเขา ด้วยเทียนเล่มนี้แหละ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ยาวมาก <laughs> แต่มันก็จุดได้นะ ความสว่างไง <laughs> มันยังไม่ถึงคราวขาดอะ นั่นแสดงว่าเขาก็ยังมีความหวังในเรื่องราวของความรัก แต่ก่อนเนี้ยเขาอะหนักมากเห็นป่ะ ปากก็พูดอะไรไม่ได้ เงินก็ต้องกุมเอาไว้ก็คือโดนหักหลังไง โดนหักหลังหนักเลย หัวสมองอะจะตายอยู่แล้วเนี่ย รอดมาได้ยังไงเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไปเถอะทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ แล้วตอนเนี้ย สิ่งสิ่งนั้นน่ะ เขาก็ได้รับกลับคืนมาแล้ว ด้วยการทำงานของเขา ไม่ว่าจะเป็นเงิน รถ หรือทรัพย์สินอย่างอื่นน่ะ เขาต้องมาสร้างใหม่เลยนะ มันเป็นเรื่องที่เขาไม่เคยบอกกับใครให้ได้รับรู้ เป็นเรื่องในอดีตที่ไม่น่าจดจำ แล้วก็จะไม่ว่ากล่าวใครที่กระทำกับเขาไม่ว่า แต่อันเนี้ยก็คือเป็นภาพในอนาคต มีคุณมีเขาแล้วก็มีลูก เห็นป่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่เขาจะต้องไฟท์ยังหนักแหละ ไฟท์ยังหนัก เพราะว่าอะไรอ่ะ เข้าใจว่า อ่า ตัวคุณและตัวเขาตอนนี้อาจจะยังรู้จักกันไม่เพียงพอ และตัวเขาอ่ะเหมือนยืนอยู่บนเชือก คือยังไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร หรือยังมีได้ไม่มาก แต่อันเนี้ยเป็นเป้าหมาย คุณเข้ามาทำให้เขาอะ รู้จักคิดที่จะมีเป้าหมายในชีวิตในเรื่องราวของความรักแล้วก็ครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้กระเจิดกระเจิงความคิดสละตะแยกกันไปคนละทิศคนละทาง ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้โกรธกัน คุณน่ะพร้อมที่จะหยิบยื่น ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆให้กับเขาอะ แต่ตัวเขาอะเขายังไม่สามารถที่จะรับของคุณได้ เพราะอะไร เพราะเขาจะต้องเอาชนะ หนึ่ง เกาะคุ้มกันใจเขาก่อน เพราะบางครั้งอะ เขาเจอในเรื่องราวหนักๆมาไง กว่าเขาจะมั่นใจได้ว่าเขาจะเจอความรักที่ปลอดภัยหรือเขาจะไม่เสียใจอีกอะ มันก็ต้องสู้กันกับอัตตากระเทาะ ตัวตนของเขา อีโก้อะ ให้ได้ ตัวตนอะ มันคือเกราะคุ้มกันเขา แต่คุณก็ช่างเย้ายวนซะเหลือเกิน ไอ้นี่ก็พยายามจะไม่สน พยายามที่จะเดี๋ยวก่อนยังไม่คิด ต้องเอาตัวเองให้ให้ดีก่อน อันนี้ก็ยั่วยวนเหลือเกิน ไม่ได้ว่าไปยั่วยวนเขานะ ด้วยความที่เป็นคุณน่ะ แต่สายตาเขาอะมาโดนเอง ช่วยไม่ได้เนาะ <laughs> เลยทำให้เขาอะมีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว จะต้องแท็กทีม จะต้องหาเพื่อนช่วย จะต้องหาตัวช่วยมาช่วยแล้วว่า เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย อืม กว่าจะไปถึงเป้าหมายขนาดนั้นน่ะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้อยู่แล้วไง แล้วถึงเวลาสำเร็จแล้วจะได้อะไร ไม่ได้อะไร เพราะไอ้นี่ชอบคนยาก อืม และก็ชอบแอบส่องแอบมอง ดูพฤติกรรมคุณ ดูว่าใครมาพูดมาคุยมาอะไรไหม เพราะกลัวเจ็บไง กลัวจะต้องนั่งวีลแชร์อย่างนี้อีกรอบนึง ทีเนี้ยไม่ไหวแล้วอะ รับไม่ได้ แต่นี่ไง คุณและเขาเป็นคู่กัน เป็นคู่ที่มาเสริมในเรื่องราวของการเงินแล้วก็การงาน แต่ก่อนเขาถูก ถูกสั่งสมอง ล้างสมอง ช่วงที่เขาชอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขายังไม่จบกับในเรื่องราวของอดีตของเขา ซึ่งอาจจะมีภาระพันธะอะไร นั่นแหละ ก็พูดประมาณกล่อมหูว่าอย่า อย่าไปสนใจเลย หมายถึงว่าคุณอ่ะ เขาจะพูดให้คนเนี้ยด้อยค่าตัวเอง อย่าไปเอื้อมเลย เอื้อมไม่ถึงหรอก เดี๋ยวก็ผิดหวังหรอก เพราะเขารู้ไงว่าไอ้เนี่ยจุดอ่อนก็คือการที่ไม่กล้า เออ และเดี๋ยวแกก็กลับมาเจ็บอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ทีเนี้ยแหละแย่เลย พยายามพูดล้างสมอง ให้กลับมาผูกพันกับเขาอ่ะ อีกครั้งหนึ่ง คนของเขาอ่ะ แต่นางฟ้าบอกว่า มึงไปเหอะ อย่ามาพูดจาเพ้อเจ้อ นางฟ้าเขาไม่ปล่อยให้ไอ้นี่เข้ามาได้ง่ายๆหรอก เขาล็อกไว้ละ เขาล็อกคนของเขาไว้ละ แล้วเขาจะทำบางอย่างนะ ทำลายกำแพงตัวเองอะให้ได้ เขาไม่เชื่อ เพราะถ้าเชื่อไปอะมีแต่เสียกับเสีย เพราะสิ่งสิ่งนั้นอะที่อยากได้นั่นก็คือเงินทอง อยากได้เงินทอง แต่อันเนี้ยเขาเป็นคนที่ว่าถ้ารักใครแล้วเขาก็รักจริง แต่ถ้าเวลาจบก็คือจบนะ อันนี้ก็คือเงินทองของเขาก้อนใหม่อันเนี้ยเขาไม่แบ่งให้ใครละ เขาจะเก็บไว้เพื่อตัวของเขาเอง แล้วก็ปลดล็อกชีวิตไป ก้อนที่แล้วอ่ะให้ไปแล้วเอาไปเหอะ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันละ และไอ้นี่อ่ะก็ฟังมีคนพูดให้ฟังว่าคุณกับเขาอ่ะได้ดีลกัน นี่เริ่มคิดแผนการไม่ดีละ จะทำลายความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะให้ได้ ไม่ให้ได้ไปต่อ แต่ปาพิฆเนศบอกไม่ได้ อย่า อย่าเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยวเจอฟาดงวงฟาดงาหรอก เขาอ่ะก็อยู่ในช่วงขั้นตอนของการที่ว่าตอนเนี้ยจะต้องหาเงิน โฟกัสเรื่องงานให้มากก่อน เพราะเขาอ่ะเอาเงินไปปิดจ็อบกับไอ้นั่นเรียบร้อยแล้ว เออ ในหัวเขาอ่ะ <laughs> บางครั้งเขาก็นึกถึงคุณนะ แต่ต้องพยายามเป็นแบบก้มหน้าก้มตาไม่ได้ ฉันจะต้องหาเงินก่อน ฉันจะต้องคลีนตัวเองให้สะอาดก่อน ไม่ได้ การที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย ถ้ายังไม่สะอาดพออะ เขารับไม่ได้หรอก เพราะด้วยตัวคุณอะเป็นคนที่ดี เขาจะต้องอ้วก <coughs> สิ่งพวกนี้ขยะต่างๆ ออกไปจากร่างกายให้หมด เนี่ยมันวุ่นวายอีลุงตุงนางมากมายเลยอะ อย่าเพิ่งเข้าไปนะ อยู่ตรงนี้ก่อน เขาแบก ที่ผ่านมาเขาเหมือนแบกโลกทั้งโลกอะไว้ แต่อีกไม่นานคุณและเขาอะ ถ้ากำลังคุยคุยกันอยู่อะ แล้วแลว่าเขาหายไปเขาห่างไปอะ ให้เข้าใจว่าเขาไปแก้ไขสถานการณ์แล้วเขาจะกลับมา กลับมาในรูปแบบใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ๆ ที่เหมาะสมกับคุณอะ เนี่ย แล้วก็มานั่งใส่เสื้อคอกระเช้า แล้วก็เสื้อกล้ามคุยกันเนี่ย ไปยันแก่ยันเฒ่าเลยอะ เอาเปล่า ตอนนี้เขามีแค่สามสิบบาทนะ แต่ต่อไปอะ เขาจะมีมาก เขาอยากให้คุณดูให้ดีก่อน ว่าโอเคเปล่า กับเขาตอนเนี้ย ถ้าโอเคอะ เขาก็จะซ่อมแซมตัวเองอะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ดี ให้เหมาะสมกับคุณอะ แต่ด้วยเนี่ย คุณและเขาอะ มันเป็นศีลเสมอกันอะ ยังไงอะ มันก็จะได้กลับมาพร้อมกับความสำเร็จ ก็คือเขาประสบความสำเร็จในงาน แล้วก็มี หน้าที่ที่มั่นคงสามารถดูแลคุณได้อะ เขาจะมาให้คุณอะเช็คหัวใจอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วก็พร้อมกับแหวนเพชร มีแต่เพชรนะ แหวนเดี๋ยวต้องไปหาอีกทีหนึ่ง ยัง ยังไม่ได้ซื้อ ส่วนตัวคุณ คุณก็ไม่ได้คิดอะไร คุณคิดว่า เออ จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ แต่ฉันจะอยู่ในรูปแบบของความถูกต้องแหละ ถ้ามันจะใช่ มันจะมีการวนกลับมา แล้วฉันก็จากที่อ้วน ฉันก็จะผอมลงอย่างเงี้ย เพื่อรอเธอไง <laughs> เนี่ย แล้วเทียนของคุณอ่ะ ก็เริ่มจุดสว่างอีกครั้งหนึ่ง เพราะเริ่มมองเห็นทางแล้วนี่ เออ คนคนนี้ใช้ได้ ไม่ได้มักง่าย และนี่ก็คือ Happy Birthday วันที่คุณและเขาจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ในเรื่องราวของความเจ็บปวดความเสียใจอ่ะ มันจะไม่เกิดขึ้น มันจบ มันปิดจ็อบไปแล้ว มันปิดไปแล้ว จะเหลือแต่นี่เลย ความรักที่บริสุทธิ์ที่คุณอยากได้ไง พ่อแม่ลูก แล้วคุณอยากมีลูกไม่ใช่หรอ คุณก็จะได้ <laughs> คนเก่าของคุณอ่ะ ตอนเนี้ยก็เข้ามาเผือกด้วยนะ อยากที่จะดึงคุณกลับไป ทำทุกวิถีทางเหมือนกัน เฮ้อ แต่คุณมองว่า เฮ้ย ไปเหอะ อย่า อย่ามาวุ่นวาย ส่วนเขาเนี่ย เขาจะคอยดูแลคุณอ่ะ จะทำให้ดีที่สุดอ่ะ ไม่รู้ว่าคำว่าที่สุดแค่ไหน แต่ของเขาจะดีให้ได้มาก เท่าที่เขาจะมากได้ ความเงียบไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ชอบ แต่บางครั้งยังต้อง ยังจะต้องปล่อยไปก่อน เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้ แต่ผลสุดท้ายคุณและเขาอ่ะ จะได้อยู่ร่วมกันพ่อแม่ลูกแบบเนี้ย เห็นไหม ลูกจะโตนำอยู่แล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ เอ่อ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง เอ่อ สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัว หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็วันที่สองกันยายนนี้ไปถวายแล้วนะ วันที่หนึ่งก็ปิดรับนะคะ โอนมาก็ได้นะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless และไพ่ที่ใช้วันนี้ก็คือไพ่ทำดีสมหวังนะคะ เป็นของอาจารย์สมบูรณ์สุข ก็ไปตามร้านหนังสือมีขายนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย